โอ๊ยทะเลาะอะไรกันนักหนาเนี่ยเสียงดังทะลุมาห้องฉันแล้ว
อะไรอะหมวย
ก็ห้องข้างๆอะดิทะเลาะกันเสียงดังมากเลยเหมือนนอนไม่หลับ
อืม
กล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง อย่าอยู่เลย
พลอย พลอยทำอะไรอ่ะ
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
หมวย ไปไหนอะ
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะจะทะเลาะอะไรนักหนา นี่พวกคุณช่วยเบาเสียงลงหน่อย ได้ไหมคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องมาทำงงเลยฉันได้ยินหมดแล้วที่พวกคุณทะเลาะกันห้องมันไม่ได้เก็บเสียงนะคุณดังไปถึงห้องฉันนู่น
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่ามาใส่ร้ายกันแบบนี้ได้ไงคุณนะหูแว่วเองหรือเปล่า ไปเถอะเธออย่าไปสนใจเลย
นี่แต่ฉันได้ยินพวกคุณสองคนทะเลาะกันจริงๆนะ ป้าหน่องคะหนูไม่ไหวกับห้องข้างๆแล้วนะคะเสียงดังรบกวนคนอื่นเขามากเลยอะ
ห้องพึ่งกับนายน่ะเหรอ ปกติเขาไม่เคยทะเลาะกันนะ เห็นรักกันดี
เขาอาจจะรักกันดีต่อหน้าป้าไงคะแต่ตอนกลางคืนเนี่ยทะเลาะกันใหญ่โตเลยนะแล้วก็ได้ข่าวว่าผู้ชายเหมือนจะมีชู้ด้วย
หมวย อย่าพูดมั่วซั่วสิ
ก็หมวยได้ยินจริงๆนี่
นี่คุณพูดอะไรของคุณอะ มาใส่ร้ายครอบครัวของผมแบบนี้ได้ไง
นายใจเย็นๆก่อนนะ
ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
จะไปขอโทษทำไมเขาสิต้องขอโทษพวกเราก็เขาเสียงดังก่อน
ผมอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วนะป้าไม่มีใครเคยร้องเรียนเรื่องผมเสียงดัง แล้วนี่เขาเพิ่งเข้ามาจะมีเรื่องแบบนั้นได้ไงทำไมคนอื่นไม่เห็นได้ยินอ่ะ ผมว่าคุณน่ะไปเช็คสมองก่อนนะที่ได้ยินอะไรแบบนี้ไปเองอ่ะเป็นโรคประสาทหรือเปล่า
นี่คุณว่าฉันเป็นบ้าเหรอ
อย่าหมวย คุณก็พูดเกินไปนะครับ
อ้าวหรือไม่จริงอะครับ
อย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งทะเลาะกัน นายขึ้นห้องไปก่อนนะ ส่วนหมวยเดี๋ยวป้าจัดการเรื่องนี้ให้
ขอบคุณนะคะป้ารีบจัดการเลยนะคะรบกวนการนอนของฉันค่ะ
แกมีชู้ใช่ไหม ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้
ก็ฉันเบื่อแกไงวันๆทำตัวน่ารำคาญเลิกวุ่นวายกับฉันได้แล้ว
จะทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นเลยใช่ไหม ได้ ฮัลโหลค่ะป้าหน่อง ห้องนั้นมันทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ มาดูให้เห็นกับตาเลยค่ะ
แกมีชู้ใช่ไหม ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้
เป็นไงคะป้า เสียงชัดไหมคะ ดังขนาดนี้
หนู วันนี้นายกับพึ่งไม่ได้อยู่ที่ห้องนะ เขาไปโรงพยาบาลกันตั้งแต่บ่ายแล้ว
ฮะ เป็นไปได้ยังไงอะคะ หนูยังได้ยินเสียงเขาอยู่เลย
ป้าว่าหนูคงคิดมากไปเอง ป้าไปก่อนนะ กลับมืดๆป้าเองก็กลัวเหมือนกัน
เอ้า เดี๋ยวก่อนสิป้า ยังไม่เคลียร์เรื่องนี้เลยนะ
หมวย
นี่แกมีชู้ใช่ไหม ทำไมแกถึงทำกับฉันแบบนี้
รู้ความจริงก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องปิด ก็ฉันเบื่อไง วันๆอ่ะทำตัวน่ารำคาญ เลิกวุ่นวายกับฉันได้แล้ว
กล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง อย่าอยู่เลย
เดี๋ยว หมวยจะทำอะไรอ่ะ อย่านะ อย่าเข้ามานะ
อย่าคิดว่าจะได้ไปอยู่กับมันเลย ยังไงเราสองคนก็จะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป
เป็นไรอะหมวย
กันอย่าตายนะ
อะไรของหมวยเนี่ย
ฝันเหรอ เหมือนจริงมากเลยอะ
นอนต่อนะ
มันเหมือนเรื่องจริงมากเลยอะ
หมวยอะคิดมากจนเอาไปฝันเป็นตุเป็นตะ ดูสิน่ะ ขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าแล้ว
จริงเหรอ ขืนอยู่ที่นี่ต่อ ได้เป็นหมีแพนด้าจริงๆแน่
งั้นเราค่อยหาที่อยู่ใหม่กันไหม
อืม ก็ดี แต่ว่ากันไม่ได้มีชู้แน่นะ
โอ้ย ชักจะประสาทกินขึ้นทุกวันแล้วหมวยเนี่ย เราไปทำงานดีกว่า
หรือว่าเราคิดมากไปเอง แต่ว่ามันเหมือนจริงมากเลยนะ ทำไมตอนขนมามันเก็บหมดแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะ
หมวยก็จัดดีๆสิ
กันขอยืมมือถือหน่อยดิ
อ่ะแล้วของหมวยอ่ะ
หมวยชาร์จแบตอยู่
อ๋อ นั่นน่ะไปหยิบเอาดิ
วิธีเก็บ นี่มันอะไรอ่ะ กัน
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม แกมีชู้ใช่ไหม ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้
รู้ความจริงก็ดี จะได้ไม่ต้องปิด ก็ฉันเบื่อแกไง วันๆทำตัวน่ารำคาญ เลิกวุ่นวายกับฉันได้แล้ว
กล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง อย่าอยู่เลย
พลอย พลอยทำอะไรอ่ะ อย่านะพลอย
อย่าคิดว่าจะได้ไปอยู่กับมันเลย ยังไงเราสองคน ก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป
เธอพยายามจะบอกอะไรฉันอะ ทำไมทำกับฉันแบบนี้
ทำไมทำกับฉันแบบนี้
รู้ความจริงก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องปิด ฉันก็เบื่อแกแล้วเหมือนกัน วันๆทำตัวน่ารำคาญ เลิกวุ่นวายกับฉันสักที หมวยไปเอามาจากไหนอะ
กล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
กล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
อย่าอยู่เลย
หมวยทำอะไรอะอย่านะหมวย
อย่าคิดว่าจะได้ไปอยู่กับมันเลย ยังไงเราสองคน ก็จะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป
หมวย
ผู้ป่วยได้รับผลกระทบทางจิตใจเป็นอย่างมาก จนทำให้เขาไม่สามารถแยกแยะระหว่างโลกความเป็นจริงกับจินตนาการได้ครับ
ขอบคุณคุณหมอที่ช่วยดูแลหมวยนะครับ ผมไม่น่าพาหมวยไปอยู่ที่นั่นเลย ไม่งั้นเธอก็คงไม่เป็นแบบนี้
แกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง แกนอกใจฉันทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
กันไม่ได้นอกใจหมวยนะ กันรักหมวยคนเดียว หมวยรักษาตัวให้หาย เดี๋ยวกันจะดูแลหมวยเอง
มีไม่กี่คนนะครับที่จะรับสภาพแบบนี้ของผู้ป่วยได้ คุณเป็นสามีที่ดีจริงๆ
ต่อไปเนี้ย ห้องนี้จะเป็นของเรานะปีใหม่
ว่าแต่แล้วพี่ทำยังไงคะเนี่ยทำไมเมียพี่ถึงเป็นบ้าได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยก็เป็นบ้าไปเลย
อืมช่างมันเถอะในที่สุดเราก็ได้คบกันแบบเปิดเผยสักที
มันไม่ได้รักแกจริง